สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจาม อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ
สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ครับผมก็เป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นครับประกอบกับ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนครับเพราะฉะนั้นทำให้ภาคเหนือของเราวันนี้มีฝนเพิ่มเข้ามานะครับผมในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ท้องฟ้าทางบริเวณทางตอนบนเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับแต่ว่าทางตอนล่างนี่เมฆค่อนข้างมากนะครับผม การคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับพื้นที่ที่ฝนตกในวันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ว่าปริมาณฝนที่จะตกในวันนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางครับผมครับในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝนก็การกระจายของฝนก็ยังดีอยู่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาครับสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาครับ
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะคะ และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน